อ้าวบีบีทำอะไรเนี่ย
เลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงไก่ ครับครับ ครับวันนี้มาเจอกับปู่จานลองไม้เอ้าปู่จานลองไม้อยู่เชียงรายครับยังไม่มานะครับอันนั้นคนละปู่จานกันวันนี้ครับมาเจอกับปู่จานเมืองสามหมอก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  หมอกวันนี้นะครับเราจะนะครับมาดูนะครับวิถีเด็กนะครับ เด็กว่าหลังจากที่เด็กบ้านนอกเนี่ยนะครับ เลิกเรียนเขาไปทำอะไรกันนะครับส่วนมากนะผมคิดว่าเด็กในเมืองนะครับ เขาจะนะครับ ไปเที่ยวห้างบ้าง ไปเล่นเกมบ้างแต่วันนี้นะครับ เราจะตามวิถีนะครับ วันนี้จะไปพาไปดูเด็กบ้านมงนะครับ ว่าเขาทำอะไรบ้างวิถีชีวิตเขายังไงนะครับรอติดตามนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้โรงเรียนกำลังเลิกครับ เด็กกำลังเดินไปนะครับ เด็กอนุบาลเนี่ยนะเดินไป 3-4 โลนะครับ เดี๋ยวจะไปดูว่าเขาหลังจากเลิกเรียนเขาจะไปไหนกัน เขาจะทำอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเราติดตามนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเดินไปกับนักเรียนนะครับ ว่าดูด้วยว่าระยะทางจากโรงเรียนไปนะประมาณ3 โลนะดูเด็กอนุบาลนะครับเด็กอนุบาลเดินกลับนะครับ ถ้าเป็นในเมืองนะจะมีพ่อแม่มารับนะครับ แต่ตอนนี้เด็กบ้านนอกเนาะนะเด็กอนุบาล เดินจากโรงเรียนไปประมาณ3 โลเป็นวิถีของเขานะที่เขาต้องเดินพ่อแม่เขาสอนมาอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวลองเดินไปดูไปสัมภาษณ์ดูว่าหลังจากที่เขาเลิกเรียนเขาจะไปไหนเขาจะทำอะไรต่อนะครับ มาครับ แล้วเลิกเรียนแล้วไปทำอะไรต่อเนี่ย หลังจากเลิกเรียนไปทำอะไร นะลูก
หนูไปทำกันบ้าน
ทำกันบ้าน หนูเดินมาอย่างนี้ทุกวันเลย
มันแม่มารับ
แม่มารับเหนื่อยไหมเดินไปนะไกลนะเหนื่อยเป็นการลดความอ้วนเนาะ แล้วตอนเย็นหลังจากทำการบ้านเสร็จไปทำอะไรต่อ ช่วยแม่ทำงานบ้านไม่ไปเที่ยวไหนเลยเหรอ อ๋อเดิน
บางทีแม่ก็ไม่ได้พาไปเที่ยวไหน
อ๋อ แล้วก็เดินไปเงี้ย ตลอดเลย
ได้ค่ะ
ใช่
บางทีพี่ขี่จักรยานไป
ที่
บางทีพี่ก็ซ้อนหนู
จักรยาน อ้าวหนูไม่มีจักรยานเลยเนี่ย มีป่ะ
ไม่มีค่ะจักรยานพังแล้วค่ะ
ไม่มี ขี่ไม่เป็น แล้วอันนี้คือเรามา เดินมาตามเด็กเลยเนาะดูอยากรู้ความรู้สึกนะครับ ว่าเด็กเป็นไงบ้างนะครับ เด็กในเมืองอาจจะไปเที่ยวห้าง ไปอยู่ห้องแอร์เย็นๆนะครับ แต่เด็ก ชนบท นะครับ เขาก็ต้อง กระตือรือร้นนะครับ ในการที่จะเดินกลับนะครับไม่ใช่เด็กอนุบาลนะครับนะเด็กอนุบาลนะครับ มันเป็นวิถีของเขานะที่พ่อแม่เขาฝึก นะครับ ฝึก ให้รู้จักความอดทนนะครับ ครับ <laughs> อะไรครับ อันนี้ก็ชาวบ้านนะครับ <laughs> เห็นครูเดินกับนักเรียนก็มาทักก็ไปไหมมันไกลนะครับ จากนี้ไปถึงบ้านเด็กนักเรียนประมาณ 3-4 โลนะครับเพราะผมก็เดินไปเงี้ยนะครับ กับเด็กนักเรียนบางครั้งก็ไปเยี่ยมบ้านด้วยนะครับ เยี่ยมบ้านไปเที่ยวกับเด็กนะครับ ไปดูวิถีนะครับ ความเป็นอยู่ของเด็กนักเรียนนะครับ ก็ส่วนมากนะครับ ข้างๆทางก็เป็น สวนมันของชาวบ้านพี่น้องชาวบ้านของผู้ปกครองนะครับ ส่วนมากจะปลูกมันกันนะครับ ก็ระยะทางก็ไกลไกลพอสมควรนะครับ อันนี้ก็แม่มารับพอดีนะครับ คนที่ไม่มีผู้ปกครองมารับก็ต้องเดินกลับนะครับ <laughs> เป็นวิถีของเขานะครับ มันเป็นวิถีของเขาที่ฝึกลูกภายในตัวนะครับ รู้จักความอดทนและเดินตั้งแต่เล็กนะครับ ดูระยะทางครับ ดูระยะทางไปนะครับ จะเป็นสวนมันสวนอะไรก็เดินไปอย่างเงี้ยครับ เป็นวิถีของเขานะครับ ที่เป็นการฝึกนะครับ ของผู้ปกครองอีกอย่างหนึ่งนะครับบางคนก็ไม่มีผู้ปกครองมารับก็ต้องเดินกลับอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าที่บ้านเขาเขาทำอะไรบ้าง หลังจากที่เลิกเรียนไปแล้วนะครับ โอเคครับไปดูกันครับ นะครับ เราจะมาดูนะครับว่าเด็ก นักเรียนชนบทเนี่ยหลังจากเลิกเรียนเขาทำอะไรกันนะครับจะเหมือนเด็กในเมืองไหมลองดูเมื่อกี้เห็นได้ยินเสียงใครเราลองแอบดูนะครับ อ้าวบีบีทำอะไรเนี่ย
เลี้ยงไก่ครับ
เลี้ยงไก่ ครับครับ เลี้ยงไก่อะไรไก่ให้ไก่พ่อหรือ
ไก่พ่อกับไก่ผม
อ๋อ มีหน้าที่เลี้ยงไก่
หนึ่งครับ
มีกี่ตัวเนี่ย
นับ ไม่ได้นับครับ
ไม่ได้นับ โอ้ แบบเลี้ยงไก่นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในบ้านกัน นะครับว่า อ๋อสิครับพอดีผมมาเยี่ยมครับ
สวัสดีค่ะ
มาถ่ายทำ อันนี้กำลังปักผ้าใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็
เอออะไรอะภาษา
กำลังทำการบ้านอยู่นะครับเนี่ยทำวิชาอะไรคะ
หนูไปข้าวอะ
วิชาคณิตค่ะ
คณิตอ๋อ อันนี้ก็ถักไว้ขายหรือว่าไงไว้
ไว้ใส่เองค่ะ
ใส่เองอ๋อ ทำการบ้านอยู่เนาะ <laughs> มาเยี่ยมครับมาเยี่ยม มาดูวิถีความเป็นอยู่ของนักเรียน ว่าเขาทำหน้าที่อะไรบ้างตอนเย็น ให้ใครครับให้ตัวเองหรือว่า
ให้ใบเตยอะค่ะ
ใบเตยอ๋อ
ถักรอใบเตยโตเป็นสาวแล้วก็จะได้ใส่
<laughs> อ๋อย้ายจากบ้านหลังนู้นมาอยู่นี่แล้วครับอ๋อ
ค่ะ
มาทำการบ้านอยู่นะครับ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกครับ ดู
ค่ะ
บีบีไก่พ่อมีกี่ตัวเนี่ย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ นี่น่าจะเป็นหน้าที่หลักนะครับ ที่ผู้ปกครองเนาะ รับมอบหมายให้ลูกมีความรับผิดชอบนะครับ ส่วนมากก็ อยู่แบบบ้านๆนะครับ ชนบทนะครับ เราก็ไม่ได้เลิศหรูนะครับ ดูชีวิตนะครับ ดูเด็กหน้าที่ของเด็กนะครับ ที่ผู้ปกครอง ให้ รับผิดชอบนะครับ ดูแลไก่เนาะส่วนมากจะเป็นไก่ไว้กินนะครับ ไก่บ้านๆนะครับ บีบีลักไก่นี่เอาจากไหนมาเยอะแยะเนี่ย
เพาะเอาครับ
เพาะเอาใครเป็นคนเพาะบีบี
พ่อครับ
พ่อ อ๋อ บีบีอยู่บ้านมีหน้าทำหน้าที่อะไรบ้างเลี้ยงไก่ แล้วจานเจอนี่ใครล้างอ่ะ
ส่วนใหญ่แม่จะล้าง
แม่จะล้างอ๋อ โอเคครับเดี๋ยวจะไปดูอีกบ้านหนึ่งนะครับว่า เด็กนักเรียนมันทำอะไรกันบ้างหลังจากเลิกเรียนนะครับนี่ก็เลี้ยงไก่นะครับ <laughs> เป็นวิถีชีวิตนะครับของคนที่นี่นะครับ เป็น วิถีชีวิตของเขานะครับอยู่แบบพอเพียงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ้านหนึ่งครับ เรามาถึงบ้านเด็กนักเรียนแล้วเราจะเข้าไปแบบไม่ให้เขาตั้งตัวว่าดูดิว่าเขาทำอะไรกันเด็กบ้านนอกหลังจากเลิกเรียนผมก็อยากรู้เหมือนกันนะ ว่าเขาใช้ชีวิต การดำรงชีวิตของเขายังไงนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยว อันนี้มาดูเด็กโตก่อนนะครับ อันนี้วิถีบ้านเนาะเด็กเล็กก็ส่วนมากก็นะครับส่วนมากแถวๆนี้นะครับเขาเรียกว่าชุมชนของชาวม้งนะชนเผ่าม้งนะครับ ส่วนมากก็ ทำเกษตรกรนะครับทำปลูกมันปลูกข้าวโพดนะครับเรามาดูแล้วว่าหลังจากเลิกเรียนมันจะแตกต่างกับในเมืองไหมนะครับ อันนี้ก็เด็กม.3 นะครับอมรรัตน์นะครับอมรรัตน์ทำอะไรอยู่เนี่ย
ก็นั่งเฉย
นั่งเฉยๆปักผ้าอ๋อปักผ้าไอเสื้อชนเผ่าอะ
ไม่ปักผ้า
อ๋อ แนะนำเลยนะครับเนี่ยอันนี้มันเป็นการปักผ้านะครับที่
เป็น
เป็นเสื้อนะครับเป็นเสื้อ
ใช่ค่ะเป็นเสื้อค่ะ
อ๋ออันนี้ก็ปักเองทำเองหมดอ๋อ
ใช่ค่ะทำเองค่ะ
อันนี้ของผู้หญิงผู้ชายครับเนี่ย
ของผู้หญิงค่ะ
อ๋อ ส่วนมากก็ถักเองหมดเลยไว้ไต่
ใช่ค่ะถักเองหมดเลย ค่ะ
อ๋อ มีขายไหมครับหรือว่าไง
ก็มีค่ะพี่มีค่ะ
อ๋อ เป็นวัฒนธรรมครับที่ชนเผ่าม้งแล้วเขาเวลาเขา เสื้อผ้านะครับเสื้อผ้าไว้ใส่นะครับ
ไว้ใส่ตอนปีใหม่
ตอนปีใหม่นะครับปีนี้เขาจัดที่ไหนครับปีใหม่ม้งหรือว่างด
ใช่ เออไม่ได้จัด
ไม่ได้จัดอ๋อครับครับ
ใช่ค่ะ โควิดมา
ก็โมอยู่บ้านเป็นไงบ้างเนี่ยแม่ก็ช่วยงานไหม
ค่ะค่ะก็ช่วยงานอยู่
ช่วยงานอยู่อ๋อ
พอดีมีน้องหลายคนก็มีโมนี่ค่ะช่วยใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ไม่ไปไหนเนาะเลิกเรียนมาก็มาอยู่ช่วยอ๋อครับครับ
ไม่ได้ไปไหนค่ะ ก็อยู่ ช่วยทำกับข้าวอะไร
ทำกับข้าวโมทำเป็นไหมเนี่ย
เป็นค่ะ
ทำเป็น <laughs> เนื้อทำไม่เป็น ส่วนมากนี่เขาจะทำถ้า เด็กเล็กนี่ก็ทำใส่ตั้งแต่ มีชุดประจำตั้งแต่อ๋อ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเฉพาะตัวเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือจะทำชุดให้ของแต่ละคนเลย
อ๋อครับครับครับ โอเคครับงั้นมาเยี่ยมแค่มาเยี่ยมชมเฉยครับไงก็ขอบคุณแม่นะครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับเดี๋ยวจะไปหลายๆบ้านดูครับ
ค่ะได้ค่ะ
ครับครับ บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพา มาดูนะว่าหลังจากที่เลิกเรียนแล้วเด็กทำอะไรบ้างนะอันนี้ก็ผู้ปกครองนะครับเขากำลังน่าจะเตรียมปลูกอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย โอ้ได้ปลูกอะไรเนี่ย ดาวเรืองอ๋อ แล้วก็ปลูกดาวเรืองเป็น ทำอาชีพนะครับ อาชีพส่วนมากจะเป็นเกษตรกรนะครับเราก็ลองมาดูนะครับว่า ทำอะไรกัน ไม่อยู่นี่ต้องดู น้องหอมทำอะไรอ่ะ ทำการบ้าน วิชาอะไรอ่ะ อ๋อตอนนี้ก็ทำกันบ้านอยู่นะครับคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ไอเวีย
เวียดูโทรศัพท์
ดูโทรศัพท์ ทำเสร็จแล้วกันบ้านอ่ะ
พูดกับครูครูถามเนี่ย
ท่องไม่สุก
เออ
เหลือไอ้ไม้อันนั้นน่ะ
ลุกขึ้นพูดดีๆ
แล้วก็ส่วนมากก็หลังจากเลิกเรียนก็ทำกันบ้านนะครับ ก็เย็นๆนะเดี๋ยวก็ ผู้ปกครองก็ เริ่มเข้าบ้านกันนะครับ